เพชรตัดเพชร ต้องเพชรตัดเพชร เพชรตัดเพชร ต้องเพชรตัดเพชร ยอมไม่ได้หรอกเรื่องใจยอมกันไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอกให้กลัวใครๆคงไม่ได้นะ แพ้ไม่ได้หรอกให้รู้ใครกันมันจะใจกล้า ยอมไม่ได้หรอกให้ถึงเวลามันก็ต้องสู้เพชรตัดเพชร ต้องเพชรตัดเพชร เพชรตัดเพชร ต้องเพชรตัดเพชร
ส่งตลอดเลย
เฮ้ย
ไม่เคยส่งเลย
ไปรู้
โอ้ยเกี่ยวอะไรเล่าโอ้ยเกี่ยว
มานี่ มานี่
อะไรเล่า จะเอาไปไหน
มานี่ต้องรีบหนีละ
นี่ บอกดีๆเดินตามได้เลย ไม่ต้องหนีไปไหนไปไหนอะ
ได้สิรู้เรื่องแล้วมันไอ้ยอดมันจะฆ่าฉันแล้ว
เนาะ
มันจะมาแล้วหลบก่อน
ไม่หลบอย่าหลบสู้มันสิเป็นลูกผู้ชายสู้มัน
เป็นลูกแม่ไม่ใช่ลูกพ่อ
อ้าว
ไอ้ยอด แน่จริงโผล่มาสิวะ
ได้เลยมึงเจอกับข้าแน่พวกเราลุย ความจริงเป็นเรื่องระหว่างแกกับฉัน ปัจจันไม่เกี่ยว
ฮะใครนะเขาบอกใคร เอ๊ะทำไมพูดอย่างนั้นอะไรไม่เกี่ยวนะ
เอ็งเข้าใจผิดแล้วนี่ไปรู้ป้าจันน่ะตายไปแล้วป้าจันน่ะคือแม่ของไปรู้
ฉันแล้วผู้หญิงไม่เกี่ยวแกน่ะต้องตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เราเย็น เย็น
ข้างหน้าสิยิงเขาสิ เฮ้ยเล่นแรงอะ
เดี๋ยวแล้วทำไมไปรู้ไม่รู้สึกกลัวเลยเหรอเนี่ยฮะ
ไหนๆแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกัน เอ็งในอิจฉาริษยาข้าอะไรมากนักวะเฮ้ยไอ้ยอดบอกมาเสียดีๆก่อนที่เราจะตายด้วยกันทั้งคู่ เพราะเอ็งเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อของข้าเนี่ยรักกันมากกว่าเอ็งเอ็งพูดมาเลยดีกว่าไม่ต้องมาพูดมากกับข้าเลย สิ่งที่ข้าจะพูดให้เอ็งฟังเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันเราต้องรักกันอย่าให้พ่อต้องเสียใจเพราะเราเลยยอด หยุดพูดดีกว่าคำพูดของเอ็ง มีประโยชน์มากกับพ่อของเรา เรามาเป็นหนึ่งอันเดียวกันไม่ดีกว่าเลยยอดฉันรู้ว่าเองคิดยังไงอยู่
แกพูดเต็มปากเต็มคอว่าแกพี่น้องกับฉันดูหน้าแกกับหน้าฉันมันต่างกันเหลือเกิน
นั่นแน่ ทำไม หน้าฉันกับหน้าแกมันแตกต่างกันตรงไหนหรือว่าแกมีรูจมูกสามรูหายใจพืดฟัดทีเดียว
ชาติ ทำไมวะแค่นี้ยอมไม่ได้ออก ยอมไม่ได้ไงไอ้ ชั่ว เอาดิวะ
เฮ้ย
วันนี้เรามาสู้กันอย่างเสือ
เสือไหนล่ะมันเหมือนหมาโดนรถทับไปแล้ว
ฉันชนะแกทุกอย่างแต่มีอยู่อย่างเดียวที่ฉันแพ้แก แกเกิดมาชาตินี้หน้าแกหล่อกว่าฉัน เนี่ยเวลาพูดมันฝืนๆน่ะ แต่ว่าใน
เอาตามเรื่องไปอ่ะ
เอาตามเรื่องนะ
เราพูดตามเรื่องไป
แต่ว่าเรื่องจริงนี่ดูไม่ได้เอาดู
รู้กันจะไปพูดเลยดีกว่า เองก็รู้อยู่แล้ว ว่าข้าน่ะหน้าตาดีกว่าเองในเมื่อเองรู้อยู่แก่ใจแล้ว เรามาจับมือกันดีกันดีไหม
จับมือแกเหรอ ตุ๋ย
นี่เจ้ายังไม่เลิกอีกเหรอ ถึงว่าผ่าตัดลิซี่ดวงมา
ไอ้คิดลึก ตุ๋ยถุย
พอบอกถุยนี่ตกใจหมดเลย
เฮ้ยผมไม่รู้เรื่อง ลุยจัดการ
เฮ้ย
ลุย
แน่จริง ตัวต่อตัวสิวะอย่าใช้ปืนสิ
ไอ้แค่ไม่อยู่ส่วนแค่ ว่าหาที่ตายซะแล้ว
แกพูดจบยังไอ้เตี้ย
ดูแล้วมั้งเสียทรัพย์เลย ปัญญาอ่อนเลย ไม่จะมาฆ่ากันเองยิงกันทำไมล่ะ
ทำไงอ่ะ
จับมัน
เอ็งเก่งจริงเนี่ยปล่อยข้าสิวะไอ้ยอด
ปล่อยแกเหรอไอ้ชาติหมาที่ให้แกเลี้ยงไปโตหรือยังวะ
หมาตัวนั้นเป็นหมาที่ข้ารักมากไอ้ยอดเอ็งอย่ามายุ่งกับหมาของข้า
ฉันเห็นแกเป็นพี่เป็นน้องฉันให้แกไปฉันอยากจะรู้ไอ้ชาติหมาโตหรือยัง
มันเป็นหมาที่จงรักภักดีต่อข้าดีกว่าเองเป็นพี่น้องกันแท้ๆกัด
เฮ้ย ตะเกียงหน้าแกหน้าแกมันหล่อ
แกก็รู้อยู่แล้วมันหล่อ
ฉันมีโอกาสให้แกเลือกสองทางทางหนึ่งทางตายทางต่อไปคือทางรอดจะให้แกงัดข้อกระเด็กของฉันถ้าแกแพ้ตาย
เรียกลูกน้องแกมาเลย
เสือปลิว เสือปลิว
เรียกมา มันมีทางเดียวอยู่แล้วที่ฉันจะรอดออกจาก ดงพิฆาตแห่งนี้ เอาทางตายดีกว่า
แกเตรียมตัวตายได้ อะไรอ่ะ
กาแฟแก้ว
ที่ไหนที่ไหนได้นึกว่าเสือปลิวที่ไหนที่แท้เอานกขุนทองมาแปลงร่างนี่เอง
ตัวอย่างก็ตึกพูด
แหมชอบนี้ก็ไม่บอกฝั่งนู้นก็มี
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เตรียมพร้อม หนึ่ง สอง
วับเรียบร้อยอ่ะ
สาม อะไร ไอ้เปลว ไอ้คนนี้มึงยังแพ้ไอ้เปลว เดี๋ยวมึงจะเสียข้าวซก แต่ไอ้คนนี้มึงยังแพ้ฮะโอ้ย
เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไร
บายบาย จับมัน
เฮ้ย เอ็งขี้โกงนี่วะ ข้าชนะแล้วไม่ปล่อยข้าไว้ยอด
สัจจะไม่มีหมู่โจรในเมื่อแกชนะข้าไปไม่ว่าเว้ยแต่หน้าแกข้าเกลียดหน้าแก
อีกแล้วอิจฉาหน้าข้าอีกแล้ว
ฉันอยากได้หน้าแกมาเก็บไว้ ฉันมีของขวัญให้แกดูดูสิว่าคนนี้เขาเป็นใคร ขอเชิญคุณหมอครับ ไม่ต้องบอกชื่อเห็นหน้าก็รู้ คุณหมอ พรทิพย์จรัญ
พรทิพย์ค่ะ
ให้หมอมาทำอะไรข้า
ให้หมอมาทำอะไรเหรอผมใช่คุณหมอศัลยกรรมดึงหน้ามันออกมาและเอาหน้าตา หมอทำไงก็ได้ให้หน้าตามันขี้เหร่อะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนมันล่อตั้งแต่บรรพบุรุษ
อ๋อ
คุณหมอมีวิธีไหนที่ทำให้หน้าตามันขี้เหร่
ให้ โอ้ไม่ต้องทำแล้ว นี่ได้เลย
อ้าว
เฮ้ย
เตะปากหมอดิมึง
ในเรื่องเขาหล่อไงแต่นอกเรื่องเรารู้อยู่แล้วหน้าเขากันดาร
อ๋อ ขึ้นเขียง
เอามาขึ้นเขียง
อย่านะอย่าทำข้า
เดี๋ยวสัญญกรรมให้
นั่นยิงปล่อยสิ
ไป เอา หมอจัดการเลยเอาหน้าตาอัปลักษณ์หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่
คิดดูขี้เหร่
ขี้เหร่อย่างเดียวไม่ได้นะแต่เอาขี้สองเหล่ ไม่วางยาก่อนด้วยมันก็ตายหรอก
ยา
วางยาสลบก่อนสิ
สลบอ๋อ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว เอาบล็อกหลังไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ใช่คลอดลูก ยาสลบไม่มีเหรอ
ยาสลบ นี่ค่ะ เอาเลยนะคะ
เอามันขี้เหร่
เสร็จแล้วค่ะ
รอวะ รอเดี๋ยว
โอ้โห
<laughs> ย่า ไอ้หน้ารอ สุดท้ายแกหน้าจริงๆของแกก็อยู่กับมือข้าหน้ามันจะต้องเป็นหน้าที่อัปลักษณ์ที่สุด <laughs> คุณหมอ
อะไรคะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม
ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ
โอ้คุณหมอมีงานเยอะคนไข้เยอะเหรอครับ
อ๋อจะตัดริบบิ้นเปิดไฟแดงค่ะ
ก็ทำไมหมอรับงานจ็อบเงี้ยฮะ <laughs> ไอ้ชาติสุดท้ายแกก็ต้องเสร็จข้า ฟื้นละฟื้นละ
ไอ้ยอด ไอ้ทำอะไรกับหน้าข้า
ข้าบอกแล้วไง
ไอ้ทำอะไร
ว่าหน้าตาแกมันหล่อเกินไป
ไม่นะ เอาหน้าข้าคืนมา
นี่ไงหน้าแก หน้าหล่อๆของแกอยู่ในมือข้าแล้ว
ไอ้ยอดแล้วหน้าข้าตอนนี้
ขี้เล่ขี้เล่
กระจก
แกอยาก
ข้าอยากดูกระจก
ดูหน้าใหม่ของแกซิว่าหน้าของแกเป็นอย่างไรดู
ไอ้ยอด เขาไม่เห็นเลย
เคยเห็นควายไหม เคยไหม
ครับ
ถามแค่นั้นแหละอยู่อย่างนี้ครับ
นี่เหรอ
ครับ
ฮะ ชายชาติโยดม
จับมัน จับมัน
ไอ้ยอด นี่หน้าข้าหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วบอกฉันมาไอ้ตัวยาใหม่ที่แกไปรับกับมาดามหลุยอะ โคเคโนอยู่ไหน
เขาไม่รู้เรื่องจริงๆไอ้ยอดไป
ฉันจะพาแกไปแก้ตัวต่อหน้ามาดามหลุย
เขาไม่ไป
ไป
ชุนลี
ลูกปืน
ลุกขึ้นบุญลีมานี่ ไอ้ยอด ฉันบอกให้แกไปตามไอ้ชาติมา ไอ้ชาติมันอยู่ไหนวะ
ไอ้ชาติอยู่ไหนเหรอ ไอ้ชาติมันอยู่นี่ไง
เอ็งจะมาเล่นตลกเลยข้าเนี่ยไอ้ชาติมันหน้าตาดีกว่านี้หล่อด้วย เอ็งมาโกหกข้าไง
นี่ใครอ่ะมาดามหลุย
อ้าว นี่มันหน้าไอ้ชาตินี่หว่าเนี่ย
ใช่ไงดิ
ไอ้ชาติมันอยู่ไหนเนี่ยเอ็งอยู่เอ็งบอกมาดีนะ
ลอกหน้ามันแล้วเอาหน้าขี้เหร่ใส่ให้มัน เพราะหน้านี้มันหล่อเกินไป หน้านี้สาวๆติดเต็มเลยเนี่ยโอ้ยวันๆเราสาวมาบ้านเอาปลาร้ามาให้
มาดามปล่อยเข้าไปบอกมันให้มีสัมมาคารวะหน่อย
คุกเข่า
ไม่
ต่อหน้ามาดามหลุยแกยัง
เขาไม่คุกเข่า
ระดับไหนแล้วคุกเข่านะ
เขาจะไม่คุกเข่าไม่
มึงคุก
ให้เอ็งมีปีก เอ็งก็หนีไม่พ้นหรอกเว้ยไอ้ข้า
ไม่มีทางหรอกมาดามหลุย
เอาละ ในเมื่อเอ็งไม่ยอมแล้วก็ ชุลี ไม่ต้องรอเอาท่าเลย ไปจับมันไว้
ปล่อย ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้มาดาม
เอามันมานี่
จะทำอะไรข้า
อาจจะทำให้เอ็งบอกให้ได้ว่าสูตรโคเคนโนอยู่ที่ไหน
อะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
ไอ้ยอด
ไม่บอกใช่ไหม
ไอ้ยอด
อยู่ไหน
ไม่บอก
ไม่บอก
เฮ้ย ไอ้ยอดนั่น มันไฟจริงๆนะยอด
ฮะ ถ้าแกไม่เชื่อ ดู จับมันมาดูเลย
ถ้ามือข้าจับปั๊บเนี่ยมันจะต้องไหมเอ็งจะได้เห็นเป็นขวัญตาเอ็งจะได้กลัว ไอ้บ้า
นึกว่าเราจับ
บอกแล้วข้าไม่บอก
ไม่บอกฮะ
ไอ้ยอด
ไม่บอกใช่ไหม
เดี๋ยวไอ้ยอดเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ยอดไอ้ยอดไอ้ยอดเฮ้ย ดับสิดับสิดับ เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวลาม
เอ็งใส่อะไรไว้ เหม็นเหมือนหนังหมูไหม
โอ้โห ไอ้นี่รู้มาก
ทำอะไรเนี่ย เอ้า ของจริงเลยเหรอ ไอ้ยอด
เฮ้ยเฮ้ยเอาอุปกรณ์มา
เอามาเอาแล้วจะทำอะไรข้า ยอดยา ยอด ยา
เฮ้ย
ยอดยา
เฮ้ย
ยอดไอตอนซ้อมไม่มีเชือกเลย
ใช่ครับคุณผู้ชม
มาแล้ว
ตอนซ้อมน่ะไม่มีเชือก แถมตกลงกันว่า
เอ็งจะบอกหรือไม่บอก
พอเอาไฟนาบหนังหมูจบก็เป็น
ข้าไม่บอกหรอก
เอ็งอยู่แก๊งไหนวะ
อันว่าจบกัน แต่คุณหม่ำกับคุณเท่งแกไม่ยอม
ใช่
ข้าอยู่แก๊งสามช่า
จบครับ เดี๋ยวมาดูว่าคืนนี้เขาจะจัดการคุณโหน่งอย่างไร
จริงหรอ
แก๊งสามช่า ถ้าแก๊งสามช่ามันต้องมีสัญลักษณ์
ทำอะไร ไอ้ยอด
มันโกหกอ่ะ
มันไม่ใช่แก๊งสามช่านี่
มันโกหกเราอ่ะเจ๊แก๊งสามช่าตัวจริงมันต้องมีสัญลักษณ์อย่างนี้เจ๊มาเด้อ
ต้องมีโลโก้ติดอยู่
นี่ เอ็งดูซะ
อย่าลึก
เอ็งจะบอกหรือไม่บอก
เขาไม่บอกปล่อยเข้าไปเถอะข้าคือแก๊งสามชาติจริงๆ
ชุนลี่
ว่าไงเจ้านาย
เตรียมตัวหันหน้าไปทางนู้น
โอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
จับหน้ามันไว้
เฮ้ย ล็อกอะไรกัน
ขบวนการหักหลังเริ่มขึ้นครับ คุณเท่งเอาเหล็กเผาไฟร้อนๆมันลนอยู่ข้างหลัง คุณโหน่งแกก็เสียวครับ กลัวคุณเท่งเนี่ยแกจะพลาดกดลงมาจริง ๆ
บอกมา
อย่าดิ้นอย่าดิ้นไม่โดน
อยู่ไหน ไม่บอกใช่ไหม
แต่คุณเท่งเปลี่ยนมือครับ เอาอันแช่น้ำแข็งในมือซ้ายกดป้าบเขาให้ คุณโหน่งเลยร้องสลั่นเลย
ฮะ
โอ้ยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เอ็งจะบอกหรือไม่บอก
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
มึงใส่ผิดอันแล้วเฮ้ย เอ็งจะบอกหรือไม่บอก
เฮ้ย
ต้องกลางหลัง
เอ๊ะเมื่อกี้ของปลอมนี่ของปลอม
ฮะ
ของปลอมรู้เลย
ของปลอมใช่ไหม
เออรู้
นี่ของปลอมดูนี่
อุ้ย
นี่
เดี๋ยว
อยู่ไหน
คุยกันก่อน
คุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกัน
เฮ้ยเฮ้ย มา